วันนี้จะกินเมนูอะไรเลือกไข่ตาวี่ค้าวชีแดงกินแล้วแข็งแล้วไม่ลงเรียนเลยเชียวแต่พี่ไม่เอาตอนเช้ากนไข่เที่ยวกินแล้วฉลาดะเลียวพี่ไม่กินไข่ดาวจะเอาให้ดาวพี่ก็จะเอาไป